นี่เรามาดูดอกชวนชมนะครับ ดอกชวนชมนี่มีถิ่นกำเนิดจากทวีปแอฟริกา แถวประเทศเคนยาและแทนซาเนียนะครับ คนไทยก็เอานำเข้ามาปลูก นะครับ ฉายาก็คือดอกกุหลาบทะเลทรายหรือ Desert Rose ภาษาจีนก็คือดอกไม้แห่งความร่ำรวยนะครับ การขยายพันธุ์ของชวนชมก็เพาะเมล็ด ชำกิ่ง หรือ เพาะเมล็ดเสร็จแล้วก็ เสียบยอดได้ นะครับ ชวนชม นี้ก็คือ เป็นชวนชมพันธุ์สีชมพูสีออกแดงนะครับ ก็ปลูกไว้ที่หน้าบ้านผมเองนะครับ การดูแลไม่มีอะไรมากนะครับ ได้หญ้า เอาของ เหลือ มาใส่ปุ๋ยให้มันเช่น เศษผลผักผลไม้ต่างๆนะครับ มันก็จะงาม นะครับ ชวนชมเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับ สะสมน้ำไว้ที่ลำต้นนะฮะสังเกตลำต้นนะฮะ ตัวนี้ชวนชมก็ทำเป็นสองอย่างคือ ทำไว้ดูดอก นะครับ นักปรับปรุงพันธุ์พืชไทยเก่งนะครับชวนชมอันนี้มีหลายสีแล้วก็มีดอกเป็นชั้นๆด้วยครับ หรือ เลี้ยงไว้ดูรากนะครับ หรือทำเป็นเลียนแบบบอนไซ นะครับก็ ชวนชม ต้นนี้ของผมนี่ก็จะออกดอกเยอะดกอย่างนี้ทุกปีนะครับ ถือว่าเป็นลักษณะเด่นของชวนชมต้นนี้นะครับ ออกดอกที่ปลายยอดเป็นกระจุก ออก จุกละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ดอกนะครับก็เป็นลักษณะเด่นของต้นนี้ นะฮะ ดอกเสร็จก็มีการทิ้งใบนะครับ ทิ้งใบให้ฝักนะครับ ก็มีลูกลูกของมันเกิด จากฝักก็กระจายอยู่แถวนี้นะครับ ก็ชวนชมเป็นดอกไม้ที่ ดูแลง่ายปลูกง่ายให้ผลที่แน่นอนนะครับ ก็ลองหามาปลูกกันนะครับสำหรับชวนชม พืชที่ปลูกง่าย ไม่ต้องดูแล นะฮะ ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้สำหรับชวนชม